โอเคครับขึ้นมาบนรถครับลองดูครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับเนี่ยนี่นะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับโหค่อนข้างไวครับคันนี้ ไวมากครับเดี๋ยวขอให้ชินกับระบบเขานิดนึงนะครับ อ่าโอเค ค่อนข้างไวครับ ค่อนข้างไวเลยอ่ะ ปื๊ดโอเคครับเริ่มชินกับระบบครับครับ นี่ครับ เร็วแรงครับคันนี้สวิงไวมากครับ สวิงไวมากนะครับ สวิงไวมากนะครับ รับประกันความแรงครับคันนี้ แรงมากนะครับเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้สุดนะครับ โอเค นะครับโอ้ตักดินสบายครับเนี่ย นะครับ นะครับ ต้องให้ชิน control เขาหน่อยครับค่อนข้างไวครับตัวนี้นะครับ พี ซี ศูนย์ ห้า ขีดห้าครับ นะครับตักดินเข้าแน่นอนนะครับเมื่อกี้ก็คือตักเต็มบุ้งกี่เลยนะครับ นะครับค่อนข้างไวครับ ลองดูใบมีดครับ นี่ครับสวิงได้นะครับสวิงคอได้นะครับ นะครับฟังก์ชันเยอะเหมือนเดิมนะครับสวิงคอได้นะครับ นะครับสวิงคอได้นะครับ นี่ครับ ครับตัวเดินเดินไวครับเดินแรงครับ นี่ครับ เดินแรง นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ นี่ครับเดินแรงมากครับ นะครับ นี่ครับค่อนข้างไวครับคันนี้ นะครับ เครื่องโคมัสสุดูแลง่ายครับทนครับ สามสูบครับ เอาไปใช้ในสวนสบายครับตระกูลประมาณนี้ครับนะครับ ต้องค่อยๆลงนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ เดินไวครับ นะครับ เดินนิ่งไม่มีเสียงแท็กเหล็กด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ แรงแน่นอนครับคันนี้กระโดดเลยครับนะครับถ้าใครอยากได้ smooth smooth หน่อยนะครับเร่งเบาเครื่องนิดนึงนะครับเบาเครื่องหน่อยนะครับเบาเครื่องหน่อย นะครับค่อยๆขับเขาได้ครับเนี่ย นะครับ เมื่อกี้ผมเร่งสุดนะครับเนี่ยครับ นี่ก็จะขับง่ายขึ้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปมีลงนิดนึงนะครับให้รถมันนิ่งขึ้นนะครับ นะครับ นะครับนี่ก็ขับง่ายๆเลยขับสบายครับเนี่ย นี่ดินแข็งๆเลยนะครับ ดินอัดแน่นเลยเนี่ยครับ ขุดเข้าไม่โหลดเลย นะครับ นะครับ ยกได้สูงครับเนี่ยยกได้สูงครับ ยกได้สูงนะครับ เห็นตัวเล็กแค่นี้นะครับแต่ยกได้สูงครับใช้กระบะได้ด้วยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม เดี๋ยวเดินให้ดูครับ ครับหรือใครอยากได้บูมอาร์มยาวกว่านี้นะครับ นี่ครับคันนี้ครับ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับแพงกว่าหนึ่งหมื่นครับ ครับ มาเลือกได้เลยนะครับ เร็วแรงทั้งคู่ครับ รับประกันครับเนี่ย ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ